CaptainCards สวัสดีครับพี่เอเองครับ
สวัสดีครับพี่ปินครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับ deck battle หลังจากที่เรา unbox กันเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น deck ที่ 2 หลังจากที่บล็อกออก ก็คือเป็น
ใช่
deck อะไรมาครับ กับหัวอีกแล้วคุณเนี่ยชอบวางกับหัว
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษครับ
อามาโจ EX
เทราสเซลธาตุน้ำนั่นเอง
ก็คือเป็นตอน unbox อ่ะเหมือนพี่ปินพูดไว้ว่า deck นี้มีเล่นได้
มี ใช่ครับ
น่าสนใจ
ใช่ครับ
ป่วนมาก
ใช่เป็นเด็ก
ก็เลยหยิบมาโชว์กัน
หยิบมาเล่นให้ดูเลยพี่เอสเอาเด็กอะไรมาสู้ครับ
อันนี้อ้าวเน็ตบอลครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้โห ยาวเลยครับ เอาเป็นว่า
ยาว
นี่ครับลิสลอน
เดอะดอน โอเค
โอเค
แต่นี่วีแม็กนะครับ
อันนี้เป็น EX แล้วกันนะครับผม
โอเคครับ
แผ่นดิสด้วยเอาบอกเลย
โอเคครับ
โอเค การ battle จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงนะครับผม
ใช่ครับ
คลิปของช่องเราจะได้ไม่หลุดจาก feed YouTube ของทุกคนนะครับ
ครับ
ไปดูกัน
โอเคครับเริ่มก่อนลำดับพี่เลือกหน้าหรือหาง
เอาเรื่องไหน ถ้าคุณได้คุณจะเริ่มก่อน
ใช่
ถ้าผมได้ผมจะเริ่มหลัง
ใช่
ทอยทำไม เอาเรื่องหางแล้วกันนะตามพิธี
เอาหัวผมเริ่มก่อน
โอเค ผมเริ่มหลัง <laughs> เริ่ม battle ฮิโตคังเงะ
อามาคาจิ
โอ้โห
ถึงก็ต้องอ่านชื่อเข้า turn เริ่มก่อนครับจบการ์ดหนึ่งใบผมใช้นี่ก่อนเลยเนสบอลครับ
ครับผม
นำโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวในสำรับลง bench ได้เลย
ได้เลย
วานิเพติครับ
วันนี้พี่เจ
หน้าแปลกๆใช่ตัวไอศครีมแล้วก็ใช้สุดยอดการ์ดครับบัตร
ตัวตะครีม
Battle VIP ครับ
โอเค
นำโปเกมอนพื้นฐาน2ตัวจากในสำรับลง bench ได้เลยใช้ได้แค่ใน
ครับผม
turn แรกเท่านั้น
ได้ครับ
ตัวที่ลงมาเป็น บิปป้ากับโลตอมวีครับ
กีตาร์สี่ท่าเนี่ย
สี่ธาตุแล้ว ติดพลังงานให้เจ้าอามาคาจิ
ครับผม
และใช้ความสามารถโลตอมวีครับชาร์จทันใจ จั่ว3แล้วจบ turn เลย
ไม่ได้เจอนานท่านี้
ไม่ได้เจอนานจั่ว3ครับจบ turn ครับ
เข้าเดินจั่วการ์ดครับผม เดี๋ยวเล่นตามพี่ปินทุกอย่างเลยเนสบอลครับผม
ครับ
เนี่ยทำอะไรได้ย้อนดูได้ครับ
<laughs>
<laughs> เลือกมาเป็นเอนเต้วีครับผมจะตีจะตีจะตีจากนั้นก็ทำแบบเดียวกับพี่ปินต่อครับแต่ว่าซับซ้อนนิดนึงเพราะผมเป็นเปิดก่อน
ครับ ครับ <laughs>
search item 1ใบแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่โปเกมอน1ใบขึ้นมือครับผม
ครับ
ถึง search เป็นบัตร Battle VP กับ Machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับผมนี่ท่าเดียวกันเป๊ะแล้วก็ใช้บัตร Battle VP ครับอันนี้ขึ้นมือกัน
ครับ
search โปเกมอน2ใบลง bench เลย
ครับ
จึงออกเป็นวิปะ แล้วก็ฮิโตคังเงะครับผม
คล้ายๆกัน
ถ้ามีโรตอมหมอแล้ว
<laughs>
จากนั้นผมลงโบททาวครับผม
ครับ
ใช้ความสามารถโบททาวครับผม นำโปเกมอนพื้นฐาน1ตัวลง bench ตัวนั้นต้องไม่ใช่ตัวที่มีกฎนะครับ
ครับ
ถึงเลือกเป็นฮิโตคังเงะครับผม
ครับ
ลงปิปะมาด้วยโอ้โห ติดดิสครับผม
ครับ
แล้วก็ติดพลังงานครับผม
ครับ
หลังจากนั้นผมโจมตีเลยครับผมด้วย machine ท่าต่อสู้ Evolution ครับผมเมื่อติดให้กับ Pokemon แล้วก็จะได้ท่าต่อสู้เพิ่มขึ้นมาครับผม
ครับ
ก็จะเป็นท่า Evolution ครับผม
ครับ
เลือก Pokemon หุ่ม2ตัวผมก็เลือกเป็นฮิโตคังเงะกับนิปป้าแล้วกันครับผมอย่างละตัวนำร่างวิวัฒนาการมาวิวัฒนาการเลยแล้วตอนจบ
ได้ครับ
turn machine ก็จะตกลงสุสานกองทิ้งกองทิ้ง
ได้เลยครับ สุสาน
ผมก็วิวัฒนาการเป็นลิซาโดกับบิดารุเลยครับผม
ครับ
หลังจากนั้นผมก็ดิสก็ตกเลย
ครับ
ผ่านแล้วครับฝากตัดด้วย
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเลือกเล่นไม่ถูกเลย
ใช่เหรอ
ใช้บูเทากันแล้วกัน
โอเค
นะ
ของช่วยของช่วย
ใช้ด้วยเอาเป็น อามาคาจิจากนั้นผมใช้ support เลยครับน้องไข่ครับ search 1 item กับ1 Pokemon น้ำขึ้นมืออย่างละใบผม search เป็นเจ้าใบวานิล่ากับลูกอมประหลาดแล้วก็ผมใช้ลูกอมประหลาดเลยครับ
ครับผม
วิวัฒนาการอามาคาจิเป็นอามาโจ EX ครับ แล้วผมก็ติดหินปิดผนึกพงไพให้เจ้าโรตอมวีครับ
ครับผม
แล้วกดใช้ท่าพลัง star เลยครับดาวแปรธาตุครับหาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือผมชอบใบนี้
ลูกอมประหลาดอีกแล้ว
ใช่ครับ
คือไม่ต้องโชว์ก็ได้นะ
ผมก็จะใช้เลยไง
อ๋อ
แล้วผมก็ใช้ร่วมประหลาดเลยครับ
ครับผม
วิวัฒนาการเจ้าวานิเพติเป็นใบวานิล่าแล้วผมติดเพนิแมสให้เจ้ามามาโจ EX ด้วยครับ
หน้าแปลกๆอีกแล้ว
ใช่แปลกทุกใบจากนั้นผมใช้ Hyper Ball เลยครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดไปมือ2ใบ นี่เลยเปปเปอร์กับอามาโจ EX เลยครับ
โอ้
หา Pokemon 1ตัว
บีดารุกันง่ายๆอย่างนี้
หาเป็นเจ้าบีดารุเลยครับ แล้วก็วิวัฒนาการเลยครับตัด
ผ่านเลยเหรอ อ๋อ
แล้วก็ใช้ความสามารถครับฟันหน้าทำงาน
อ่ะ
จั่วให้มือเป็น5ใบมีมือ1ใบครับจั่ว4ใบ
เบิ่มกันไป
จากนั้นผมโจมตีเลยครับโดยท่าฝ่าเท้าแท่งน้ำแข็งครับบอกว่าใช้1พลังงานเขียวครับวางตัวรับ damage ใส่ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม1ตัว
อ่ะฮะ
จนเลือดเหลือ30หายนี่เนี่ย
หนึ่งตัวเลยเหรอตรงไหนก็ได้
1ตัวเลยใส่เอนเต้ไปเลยครับนี่เนี่ย ตัวนี้ก็จะเลือดเหลือ30เท่ากับว่าวาง 200 damage
อ่า อ๋อ
แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ
ผมอ่านเลย ท่านผู้ชมดูนะ Pokemon ที่ติดนี้อยู่จะไม่ได้รับ damage ถ้าต่อสู้จากฝ่ายตรงข้ามที่มี HP น้อยกว่าหรือเท่ากับ 40
เอนเต้
ก็คือพิการแล้ว
พิการตอนนี้ตีตัวนี้ไม่เข้าแต่ตีตัวอื่นเข้าหมดนะ
โอเค ก็คือถ้าไม่ติดหน้ากากผมตีได้
ใช่ผ่านเลยครับ
เขาเดินจั่วการ์ดครับผมวิวัฒนาการครับผมลิซาโดเป็นลิซาดอนเลยครับผม
ครับ
และใช้ความสามารถปกครองแดนชำระล้างครับผม
ครับ
นำพลังงานไฟมากสุด3ใบมาติดให้ Pokemon ตามใจชอบเลย
ครับ
คือท่านผู้ชมนะตอนแรกผมจะเอามาติดให้เอนเต้ไงแต่เอนเต้มัน
<laughs> มัน
พิการไปแล้ว
ตีไม่เข้าแล้ว
ตีไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะงั้นผมก็ติดให้กับเจ้าลิซาดอนเลยแล้วกันครับผม
ครับ
2ตัวแล้วก็อีกใบหนึ่งผมติดให้กับเจ้าลิซาโดด้านหลังแล้วกัน ไม่ใช่ลิซาโดฮิโตคังเงะ
ใช่ยังไม่โตยังไม่โต
ยังไม่โตยังไม่โตดังนั้นผมใช้ฟันหน้าทำงานครับเบลุครับผมจั่วให้มือเต็ม5ผมมี2จั่ว3ครับ
ครับ
โอ้โหแต่ละใบคือเกาหัวทั้งนั้นเลยผมติดผ้าคาดหัวสู้ตายให้กับเจ้าลิซาดอนครับผมหลังจากนั้นผมใช้ Support ครับผม
ครับ
นันจโมครับผม
โอ้
จั่วกันบึ้มๆไปเลยเอามือกลับทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็จั่วตามไพ่ที่เหลืออยู่ของสองฝ่ายครับ
ไม่นันจะโมจะดีใจกว่านี้
อยากจั่วบึ้มๆอยากจั่วบึ้มๆก่อนที่จะพิการนะครับช่วยเหลือกันหน่อย
โจ6เลยครับ
<laughs> ติดปิดผนึกแห่งพงไพ่ให้กับเอนเต้ครับผมแล้วก็กดท่าสตาร์เลยครับผมดาวแปรธาตุนะครับผม
ได้เลยครับ ครับ
search การ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือเลยครับผม search เป็นใบนี้แล้วกันครับ
ได้เลยครับ
จากนั้นผมใช้ ลูกอมประหลาดครับผม วิวัฒนาการเจ้าฮิโตคังเงะด้านหน้าให้กลายเป็นลิซาดอนเลยครับผมแล้วก็
โอ้โห นี่คือผมใบตัวหนึ่งที่เหลือก็คือ
<laughs> ไปหมด
เต็มหมด
<laughs> แล้วก็ปกครองอาณาเขตเลยครับผมปกครองแดนชำระล้างเอามาอีก3ใบครับผมก็ได้มา2ใบครับผมก็เอาใบไม่ติดลิซาโดะตัวหนึ่งแล้วก็ฮิโตคังเงะใบหนึ่ง
ก็คือติดหมดเลย ได้ลิซาดอนด้วย
โอ้ยไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
จากนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงโจมตีเลยครับผม
โจมตี
Burning Dark
ได้ครับ
180 damage ไม่มีภัยก็ไม่เป็นไรครับ
ได้ 180 damage ครับ
แล้วก็ผ่านเลยครับ
เข้าได้ผมโจการ์ด1ใบ
โดน
ผมต้องสับกองก่อน
ไม่อ่ะ
ใช้โบทาวครับ
อ๋อนันจะโมไป
<laughs> เนี่ยนันจะโมไป ผมเอาเจ้าวอชีบอลออกมาอ๋อวาชีบอลไม่วอชีบอลเนี่ยมีแต่หน้าแปลกๆใช่ครับ
ชื่อ ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็คือ insert มันเลยครับ
ใช่ครับจริงๆตอนแรกมือผมมันก็เล่นได้แหละแต่ว่าพอพี่เอสนันจะโมไปแล้วก็
ก็คือเล่นได้ยิ่งกว่าเดิม
มันก็เลยได้ support ไปเนี้ยครับใช้การ support เลยครับ โมมิ <laughs> นันจะโมให้มา บอกว่าฟื้นฟู HP ทั้งหมดของโปเกมอนร่างวิวัฒนาการครับและทิ้งพลังงานหมดเลย
ครับ อ่า
ก็ ตอนนี้ก็ฮิวเต็มหลอด
โอ้
แล้วพลังงานนี้ก็ตกลงหลุม้
โอ
แล้วผมก็ติดพลังงานใหม่
อ๋อโอ้
เห็นไหมหน้าเดิมเลย
โอ้
เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ใครบอลเลยครับ
ครับผม
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ
อ่ะ
หาโปเกมอน1ตัวหาเป็นเจ้าอามามาอิโกะ
<laughs> ชอบชื่อมากอามามามาอีก
ได้พอแล้ว
อาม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 ิยามามามิยา
ใช่แล้วก็วิวัฒนาการเลย
ร่างสอง
จากนั้นผมใช้ความสามารถฟันหน้าทำงานครับ
ครับผม
มือ2ใบ จั่ว3ใบ ผมใช้ support ไปแล้ว
ใช่ใช้หมดแล้วข้อหมดแล้ว
โจมตีเลยครับฝ่าเท้าแท่งน้ำแข็ง
อ่า
หน้าเดิมหน้าเดิมนี่แน่300 damage ผ่าน <laughs>
ลาลาลาเข้า
จบเลยครับ
turn จั่วการ์ดครับไพ่เท่ากันตีเท่าไหร่นะ
180
ว้าว
190
ตีไม่ตายด้วย เอนเต้ตีตายนะ
เอนเต้
แต่เอนเต้ตอนนี้จี้มารวมกับเจ้าฮิโตคังเงะหมดแล้ว เจ้าคนนี้ทำอะไรได้ครับ
เนี่ยผมตั้งไว้แต่แรกไม่ถามไง เขามีความสามารถห้องหนาวสุดขั้วครับ
ครับผม
บอกว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้อยู่บนสนามครับโปเกมอนที่มีพลังชีวิต40หรือน้อยกว่าห้ามใช้ท่าตี
ห้ามตี โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ถ้าเอาเอนเต้ไปตีก็ตีไม่ได้นี่น่ะ
<laughs> ถูกต้องครับผมตั้งไว้แต่แรกไม่ถามไง ตัวนี้ตีได้ตัวนี้ตีได้
นี่ไงครับติด Jet Energy ก่อนเลยครับผม
โอ้โหไม่เสียจี้ด้วย
ขึ้นไปข้างหน้าก่อน
ร้ายจริงๆนี่คือต้องตีตัวนี้แล้วป่ะ
ขึ้นไปข้างหน้าก่อน ใช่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 เพราะผมมี คำสั่งของบอสครับผมเอาคนนี้ขึ้นมาเอาคนนี้ขึ้นมาก่อน
จบละ
ได้หยิบใครละ จากนั้นผมติดห้างในเมืองครับผม
ครับ
โบทาวคุณใช้คุ้มเหลือเกิน แล้วก็บิดารุเลยครับผมฟันหน้าทำงาน
ครับ
2ใบครับผมจั่วให้มือเต็ม5จั่ว3ใบครับผม
ครับ
ชวบวิวัฒนาการมิปะตัวนี้เป็นบิดารุอีกตัวหนึ่งครับผม
ตัวจั่วลืม
เริ่มแล้วก็ฟันหน้าทำงานอีกสักทีหนึ่งมี4ใบครับจั่วอีก1 ชิง
ครับ
แล้วจากนั้นผมโจมตีนะครับ Burning Dark 180 เมตร
ตัวนี้โดนเพราะว่าตอนนั้นเลือดเต็มไม่มีอะไร
โอเคทั้งนี้ที่เหลือผมก็ปลดล็อกละตีได้หมด
หมดสภาพ ใช่ครับอันนี้หมดสภาพครับ
หยิบ1ไพ่ผมได้ไพ่ก่อนละ
ได้ครับผมเอามาโจขึ้นไปเหมือนเดิมครับจากนั้นเขาเดินผมโจการ์ดหนึ่งใบโอ้ยผมโจได้จริงๆเลยการ์ดใบนี้พี่เอสมาพังโบ๊ทาวทิ้งเสียใจ
นี่อยู่นี่นี่เอง ใช้คุ้มเหลือเกินผมใช้แค่รอบเดียวคุณใช้2รอบการ์ดผมแท้ๆครับผม
ใช่ ผมใช้คันเบ็ดชั้นยอดเลยครับ บอกว่าเลือกการ์ด Pokemon หรือพลังงานพื้นฐานในหลุมรวมกัน3ใบกลับเข้ากองผมเลือกเป็นใบวานิล่าวานิเพติแล้วก็มาโจ
โอ้จะตั้งอีกรอบเหรอ
คิดอยู่เก็บเข้าไปก่อน
พอ ก่อนพอก่อนพอก่อน
ใช่ครับจากนั้นผมใช้ support เลยครับเปปเปอร์ครับหา1
เปปเปอร์
item 1 item สวมใส่ผมเลือกเป็น Hyper Ball กับ Panic Mask
หน้ากากมาอีกแล้ว
หน้ากากอีกแล้วครับจากนั้นผมใช้ Hyper Ball ต่อเลยครับมีการ์ด2ใบ
VIP
ค้นหา Pokemon 1ตัว
หยิบสักไพ่ไหมเพื่อน
อยากได้อยู่
หยิบเพอะสักไพ่นึงอ่ะผมจะได้ตี210น่ะนี่มันตีโรตอมยังไม่ตายเลยนะ
เลือกเป็นวอลเกิล แล้วผมก็ติด Panic Mask ให้วอลเกิล
โอ้โหติดให้ด้วยแปลว่าสำคัญ
ใช่ บอกกันตรงนี้ว่าสำคัญมีดารุครับ
ครับผม
มือ2จั่ว3ใบ
ได้ครับ
ตั้งเป็นเจ้าวันนี้เพตติอีกตัว
ได้ครับ
แล้วก็ติดพลังงานให้กับอามาโจตัวหน้า
อ๋อ
เดี๋ยวหนียากเขาใช้ซองหนี
โอเคครับผม ต้องหนีด้วยเหรอ
ต้องหนี
อ๋อ
โจมตีเลยครับ
ทำไมต้องหนีวะ
ฝ่าเท้าแทงน้ำแข็ง
ตาหน้าผมก็ตีเขาไม่ตายนะต้องหนี
อ่ะ เอาไปอีก300
โอ้เล่นกันคุ้มปะเนี่ย
ผ่านเลยครับ ใช่เลยคือคุ้ม
แล้วคือผมก็ตีคุณไม่เข้าสักตัว
ใช่ครับต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ตีเข้า
เขาเดินจั่วผมได้มาแล้วลูกอมประหลาดครับผมวิวัฒนาการฮิโตะคังเงะเป็น ลิซาดอนครับผม EX ครับผมแล้วก็ปกครองชำระล้างครับผมไม่มีแล้วครับ
ลิซาดอนเหมือนกัน หมดมันควรจะหมดแหละ
มันอยู่บนกระดานหมดแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ครับ ผมหนีได้แล้วผมหนีเลยแล้วกัน
มันโตได้ 3ดอนเลยโคตรเก่งเลย
เก่งครับเก่ง ผมขอเลยครับผม Jet Energy กับพลังงานต่อสู้พลังงานต่อสู้
พลังงานไฟหรือเปล่า
พลังงานไฟเอาฮิโตะคังเงะคนนี้ขึ้นไปลิซาดอนโอ
พลาดอน โอ้
้
ผิดทุกตัว ผิดหมดแล้ว
แล้วผมก็ใช้โหกำลังจะบอกว่าผมจะรีมือคุณ
ผมมีมือ2 3ใบ
คือคุณไม่หยิบใครเลยอ่ะ
รีได้ผมจะ6เหมือนเดิม
โอ้แล้ว support บนมือผมทำอะไรได้มั่งแล้วผมก็ตีเลยแล้วกัน Burning Dark 180 damage ผมยังนำอยู่ไพ่ผม5
180ไม่มีคำสั่งบอสก็ easy เลย
ทำไมอ่ะ
ผมก็ชนะแล้ว
ชนะอะไร
ใช่ <laughs> ก็เป็นจั่วครับโอ้ยผมจั่วได้อมโจด้วยบอกไว้ก่อนใช้ถ้าเปลี่ยนเลย
ใช้ สับเปลี่ยน
เฮ้ยอันนี้ไปครับ
ครับผม
พี่เอสบอกว่าเดี๋ยวค่อยถามตอนตี ผมจะตีละ
ตีเลย
ถ้าโจมตีครับเสียงร้องแห่งลางร้ายไม่ต้องใช้พลังงานครับบอกว่าวางตัวนับ damage 30 damage
30 damage
3ตัว
3ตัว
ใส่ทุกตัวที่เจ็บอยู่3 3 3
ก็คือ
หมดสภาพหมดสภาพหมดสภาพ
อ่านไปพร้อมกันนะท่านผู้ชม <laughs> อะไร วางตัว damage บนโปเกมอนฝั่งตรงข้ามทุกตัวที่มี damage อยู่ตัวละ 3
ใช่ ตัวละ3เม็ดก็คือ30นี่หมดสภาพ
โอ้
30อันนี้เจ็บอยู่300 330 30อันนี้เจ็บอยู่300ก็330หมดสภาพ
อ๋อ
ผมได้6ไพ่
<laughs> อะไร
เอาละครับนี่ก็เป็น deck อามาโจ EX เทรัสเต้านั่นเอง
เด็กเพื่อนไม่ครบ
deck เพื่อนไม่ครบจริงๆคือ deck เขาแบบลักษณะประมาณนี้จริงคือป่วนมาก
ประมาณไหน ป่วน
ใช่ก็คือตีคนเดียวอีกฝ่ายอย่าเพิ่งตีเรา
สุด ตีทุกตา
ใช่
<laughs> แต่ตีไม่ตาย
ไม่ใช่ตีทุกตาตีไม่ตาย
190ยังตีไม่ตายอ่ะ
ใช่
ต้นตัวเบลอเลย
แต่ตีโรตอมไม่ตายนะ
ตีเราตอนไม่ตายขาด10
ใช่ครับ ของ deck ก็จะเป็นเจ้าอามาโจนะครับ3 1 4ก็คือคล้ายๆลิซาดอนเลย
ครับ
ก็คือจะมี stage 1ร่าง1ตัวหนึ่งไว้กันช็อตจังหวะเราลูกอมไม่ได้
ครับผม
แล้วก็เป็นร่างแรกพื้นฐาน4ใบอามาโจ3ตัว เอ็นนินจั่วได้เป็นเจ้าบิดารุบิปป้า
เก่งสุดในยุคแล้ว
เก่งที่สุดในยุคนี้ละมีเจ้าไบวานิล่าคู่หนึ่ง
อันนี้ก็คือถ้าตอนแรกผมเอาเอนเต้ไปตีคือเขินนะครับ
เขินใช่
ไม่ถามเทค
ไม่ถามผิดก่อน ใช่จริงๆก็คือเขามีก็ดีมันจะ
<laughs>
advantage บังคับให้อีกฝ่ายต้องเปลี่ยนตัวมาตีเรื่อยๆ
ครับผม
แต่ว่าถ้าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้เพราะจริงๆเรามีเจ้าแพนิคมาช่วยอยู่แล้ว
ไม่โดน damage อยู่แล้ว
ใช่ครับโลตอมวีเป็นตัวจั่ว turn แรกช่วยในการหาของให้มาเล่น turn ที่2 แล้วก็เป็น
ครับผม
V สำหรับกด star ด้วย มานาฟี่ก็คือถ้าเราเจอ deck ตีหลังเนี่ยก็ต้องใช้ แล้วก็เจ้าวอลเกิลวออิวออิ
อันนี้ก็คือ <laughs> วอลเกิลวอเอะวอเอะคืออะไร <laughs> วอลเกิลเฉยๆหรือเปล่า
ใช่ครับ
โอ้เสียงร้องแห่งลางร้าย
ใช่ลายไหม
หมดโดนแล้วร้องเลย
<laughs> ทีเดียว6ไพ่พวด
ตะโกนอะไร
ใช่ครับคือตัวนี้มันเป็นเหมือนตัวปิดเรานั่นแหละคือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยอีกฝ่ายไม่มีแบบไม่มีฮิวอ่ะ เรายังพอยื้อได้จริงๆเราเสียมาโจก็ได้แบบช่วง2ตัวแรกก็ได้แล้วเราเอาวอลเกิลอ่ะไปเก็บทีเดียวไพ่
6ไพ่
6ไพ่ก็ยังได้
อันนี้คือเหมือน deck จัดมาแกล้งลิซาดอนเลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งสังเกตว่าใน deck ผมมี Counter Catcher ได้ประมาณ 2-3 ใบแต่ว่าอีกฝ่ายไพ่ไม่ขยับเลย
ใช่ครับ
<laughs> รอเก็บ
<laughs> ไม่ได้หยิบ
ถือบนมือว้าวจะดึงใครมาก็ดึงไม่ได้
support เอ้ย item ก็จะเป็นของทั่วไปเลย
ของเรียกเลย
ใช่ VIP Hyper Ball Nest Ball 2ใบ
ลูกอม4ใบ
ใช่เพราะว่าเราต้องมาโตเจ้าใบวานิล่าด้วย ใช่ครับแล้วก็มีของช่วยจริงๆอันนี้ก็คือของสลับเนี่ยแล้วแต่คนชอบ
ครับปกติ
เป็นหนึ่งสลับใช่แล้วแต่คนเลือกเลย ไอภาชนะแห่งผืนปฐพีก็คือมาช่วยในการหาพลังงานใช่ครับ
หาจี้ ก็คือมี1ใบก็พอเพราะว่าที่จริงแล้วมันเล่นกันแค่ใบ2ใบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีอย่างเงี้ย Lost Sweeper คันเบด Counter Catcher ก็คือเป็น
แล้วแต่เกมแล้วแต่แมตช์ใช่
แล้วแต่สถานการณ์
ครับผม
หลักจริงๆ คือเจ้า Panic Mask ใช่ครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวที่เลือดเหลือ 30ตีไม่เข้า ซึ่งเจ้าอมาโจมันเซตให้เหลือ 30 อยู่ละ
อยู่แล้วใช่เป็นของที่เล่นคู่กับอามาโจได้แข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีหินพงไพ
ธรรมดาธรรมดาทั่วไป
ใช่แล้วก็
search ได้ทุกอย่าง
โบทาวหนึ่งใบ ใช่ครับ
พวกพาวคุณเล่นไม่ได้แปะเองด้วยนี่ผมแปะให้แปะเล่นตะคุ้มเลย
ใช่ใช่ คุ้มเลยช็อตสุดท้ายไปพังทิ้งซะก่อนนะ ไม่งั้นผมได้ใช้อีก turn เลย
<laughs>
support น้องไข่สี่ใบ เพราะอามาโจเป็นท่าน้ำ
เป็นน้ำ
ไบวานิล่าไบวานิล่าไบโพล่าโอ้โห
ไบโพล่า โอ้โทษ ไบโพล่าก็เป็นน้ำ
โดนทีเป็นไบโพล่าเลย ก็เป็นน้ำเหมือนกัน
<laughs>
แล้วก็จะมีนันจโมสามใบ เปปเปอร์สองใบ
นันเจอโมคุณจั่ว6ตลอดกาล
ใช่ โมมี่หนึ่งใบได้มาจากนันจโมเพียสด้วย ยิ่งช็อตนั้นนะถ้าไม่โดนโมมี่อะพี่ปินจะเล่นยากหน่อย
เพราะว่าฮิวไม่ได้
พี่อยู่ๆพี่เอสนันจโมมา อุ้ยได้โมมี่รอดเลย
แล้วก็เปปเปอร์เอามาหาพวกเจ้าแพนิคมาร์ค
Panic ใช่ หินพงไพ่ได้ครับแล้วก็
ครับผม
พลังงาน 6 ใบ เพราะเจ้าอมาโจมันใช้แค่1 G ตี
ใช่
วอลเกิลไม่ใช้ G
โอ้ก็คือเป็น deck สไตล์คล้ายๆสตอร์
ใช่กึ่งกึ่งยื้อ
ใช่
ค่อยๆ control
คล้ายๆเจ้าคาบิกอนขวางโลกใช่ไหมขวาง
ใช่ คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่นี่ยังแบบไม่ได้แบบเราไม่ได้ชนะด้วยการแบบเล่นไปเรื่อยจน
แต่ว่า deck นี้มัน
deck เขาหมดครับผมก็คือตีเขาตายอะไร
ใช่ครับ ใช่อันนี้ก็คือตีออนไลน์จริงๆ เจ้าอามาโจมันเก่งตรงมันเลือดเยอะด้วยแหละเพราะมันเป็นเทราสใช่ครับ
ใช่ 310ครับผมแล้วก็แพ้เหล็กซึ่งใน meta ปัจจุบันเหล็กนี่อยู่ไหนอะ
เหล็กเหล็กใช่ครับ
เราหาเหล็กกันไม่เจอเพราะว่าโอกาสที่อามาโจจะโดน
ใช่ครับ
hit one hit KO น่าจะเป็นเรื่องยากมากๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเขาเป็นน้ำแข็งเราบอกเขาเป็นเทราสน้ำแข็งดีกว่าเพราะเขา
ใช่แต่ ถ้าหากลิซาดอนผมคุณหยิบไข่ไปหนึ่งจนเหลือหนึ่งใบผมก็ตีเขาที่เดียวตายนะ
แต่ผมไม่ได้หยิบไงปกติอะผมข้ามทีเดียวอยู่แล้ว
<laughs> ดูคุณดูท่านผู้ชมดูคุณเห็นตัวเหลืองๆใน deck นี้ไหม
โลตัมอะ
ผมยังตีเขาไม่ตายเลย
เลือด 190พาคาตลอดไพ่ตามไพ่ผมเท่าเดิมตลอด
โอ้ลุงนี้เอาเอนเต้ขึ้นไหมฆ่าดีกว่าได้เล่นหน่อย
ใช่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าอามาโจเทราเซลจริงๆ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่น่าสนใจในชุด
ครับผม
เสียงคำรามจากอดีตประกายแสงจากอนาคตเนี่ยผมชอบลืมชื่อเขาตัวเขาอยู่ทางฝั่งเสียงคำรามจากอดีต
ใช่ใช่ใช่เสียงคำรามจากอดีต ใช่
ก็คือเป็นอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจครับ แต่ว่าเจ้าไบวานิล่าอยู่ประกายแสงจากอนาคตนะครับ
โอ้แปลว่าต้องเปิด2บล็อก
ใช่เพราะเขาแยกกัน
ก็คือ จะเล่นอามาโจก็ซื้อ2บล็อกเลย
ใช่ครับ
<laughs>
ครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ deck นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง deck ที่มองว่าน่าสนใจแล้วจริง ๆ ทางต่างประเทศก็มีหยิบไปแข่งกันบ้างเหมือนกัน
คนที่หยิบไปแข่งน่าจะเป็นคนไม่ดี <laughs> รู้ว่าดอนเยอะเลยเอามาเผื่อเจอดอนเจอดอนว้าดังยิ้มดังยิ้ม
ใช่ <laughs> นี่แน่ นั่งยิ้มเลย
<laughs> ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็เด็กก็ประมาณนี้พี่เอสกับพี่ปิ้นก็ขอลาไปก่อนครับผมคลิปต่อไปจะเป็นไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย ใครอยากเริ่มเล่นการ์ดมาหาพวกเราได้เลยที่ The Hub Zeer rangsit ชั้น 2 นะครับผมอย่าลืมดูวิดีโอเก่าๆของพวกเราก็ได้นะ อยากได้ decklist อะไรไปดูได้เลย